คุณคุณรู้หรือไม่ว่าอินเทอร์เน็ตกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้เดินทางผ่านสายเคเบิลใต้น้ำ สายที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึก โครงสร้างพื้นฐานที่ทรงพลัง แต่กลับเปราะบางที่สุดจนน่ากังวล เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสัญญาณหรือการส่งข้อมูล แต่มันเกี่ยวพันกันกับภูมิรัฐศาสตร์ใต้ผืนดินและใต้น้ำ Underground and Undersea Geopolitics โลกเบื้องล่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่กำลังกำหนดทิศทางอำนาจของโลกไม่แพ้แผนที่บนผิวดิน BT Big Story ในวันนี้เราพาไปเจาะลึก สงครามสายเคเบิล สมรภูมิใหม่ใต้ทะเลลึกที่ส่งผลต่อเราทุกคน เมื่อพูดถึงภูมิรัฐศาสตร์ใต้พื้นโลกและใต้ทะเล เรากำลังพูดถึงการช่วงชิงอำนาจ อิทธิพล แล้วก็ทรัพยากรในพื้นที่ซ่อนเร้นเหล่านี้นะครับ Underground Geopolitics เนี่ยก็คือการควบคุมใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่อยู่ใต้ผืนดิน รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ซ่อนอยู่ใต้ดินด้วย เช่นอะไรบ้าง ทรัพยากรธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งธาตุหายากนะ Rare Earth Element ต่างๆใช่ไหมถ่านหินก๊าซธรรมชาติน้ำมันในเรื่องเรารู้แล้ว ระบบสาธารณูปโภคนะครับที่มีท่อส่งก๊าซท่อส่งน้ำมันนะครับรวมไปถึงจุดวางสายเคเบิลภาคพื้นดิน Cable Landing Station เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญสำคัญของโลกดิจิทัลเลยล่ะครับ ส่วน Undersea Geopolitics นี่คือภูมิรัฐศาสตร์ใต้ทะเล เป็นอีกส่วนหนึ่งฮะที่ถือว่าเป็นมิติที่กว้างใหญ่และก็ซับซ้อนไม่แพ้กันครับ ครอบคลุมถึงการควบคุมพื้นที่ทางทะเล การใช้ประโยชน์จากทรัพยากร และก็การป้องกันเส้นทางคมนาคมใต้ทะเล เช่นอะไรบ้าง ทรัพยากรทางทะเลที่อาจจะมีของหายากอยู่ตรงนั้น ที่สำคัญกว่าก็คือเส้นทางเดินเรือฮะนี่ Sea Lanes of Communication ภาษาอังกฤษเขาใช้ตัวย่อนะครับ เอส แอล โอ ซี แล้วก็ S เล็กๆ นี่เขียนอย่างนี้ S L O X แบบนี้เลย เส้นทางขนส่งสินค้าและก็พลังงานที่สำคัญของโลกเนี่ยโอ้โหต้องถือว่าฐานทัพเรือศักยภาพทหารใต้น้ำรวมถึงเรือดำน้ำแล้วก็เทคโนโลยีใต้น้ำนะครับเป็นจุดสำคัญมากๆแต่ว่าวันนี้ครับ เราคุยเรื่องที่ชาว ไอ ที อย่างเราเข้าใจกันง่ายกว่าสายเคเบิลใต้น้ำ Submarine Cables อันนี้ถือเป็นพระเอกของคอนเทนต์ในวันนี้เลยนี่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของอินเทอร์เน็ตแล้วก็การสื่อสารทั่วโลก ข้อมูลบ่งชี้ว่ากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Data ที่วิ่งผ่านกันอยู่ทั้งโลกเดินทางผ่านสายเคเบิลใต้น้ำครับมีจำนวนมากกว่า ห้าร้อย เส้นแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ความยาวถ้าเอามาต่อกันโห หลายล้านกิโลเมตรครับนับเป๊ะไม่ได้จริงๆสิ่งเหล่านี้นะครับคิดดูดีๆมันกำลังทำหน้าที่ขนส่งข้อมูลข่าวสารข้อมูลด้านการเงินแล้วก็การสื่อสารทั้งหมดของโลกใบนี้ทั้งคุยเล่นคุยจริงจังครับพูดง่ายๆฮะถ้าสายเคเบิลเหล่านี้มันล่มไปโลกทั้งใบแทบจะหยุดหมุนในทันทีได้ คอนเทนต์นี้เราจะมาเจาะลึกสงครามสายเคเบิลสมรภูมิใหม่ใต้ทะเลลึกครับ โลกใต้ดินกับใต้ทะเลเนี่ยมันต่างกันนะครับแต่มันกำลังกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจกับสายเคเบิลใต้น้ำครับใครมีมากก็ถือว่าต่อกรกับมหาอำนาจได้ด้วย การผูกขาดทางการผลิตและก็อิทธิพลจากฝั่งจีนณขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในอดีตนะครับตลาดการผลิตและก็ติดตั้งสายเคเบิลใต้น้ำเนี่ยถูกผลิตจากบริษัทในสหรัฐในยุโรปและก็ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตลาดสำคัญ แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานี้เองนะครับบริษัทจีนครับอย่าง เอช เอ็ม เอ็น นะ เอช เอ็ม เอ็น Technologies ชื่อเดิมคุ้นหูกว่าครับหัวเว่ยมารีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นรายสำคัญของโลกนะครับโดยการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนก็ทำให้สามารถเสนอราคาที่แข่งขันได้ง่ายกว่าและก็ขยายอิทธิพลไปทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและก็แอฟริกาสิ่งนี้นะครับสร้างความกังวลให้กับฝั่งสหรัฐและพันธมิตรอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าเมื่อพูดถึงจีนครับพวกเขาก็จะคิดว่าอาจจะใช้โครงสร้างพื้นฐานนี่แหละมาสอดแนมหรือว่าสร้างความได้เปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์ ทำไมพวกเขาคิดได้ล่ะครับก็เพราะพวกเขาเคยทำมาก่อนไงล่ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจุดยุทธศาสตร์ของสายเคเบิลใต้น้ำดีกว่ามันจะไร้ความหมายไปเลยนะครับหากไม่มีจุดวางสายเคเบิลที่เรียกว่า Cable Landing Station อันนี้เป็นสถานีภาคพื้นดินนะครับที่เชื่อมต่อสายเคเบิลเข้ากับโครงข่ายอินเทอร์เน็ตภายในประเทศนั้นๆจุดเหล่านี้แหละครับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เปราะบางแล้วก็สำคัญในเวลาเดียวกันด้วยเพราะว่าการควบคุมหรือการเข้าถึงสถานีเหล่านี้ก็หมายถึงการควบคุมการไหลของข้อมูลเข้าออกของประเทศนั้นๆเลยทีเดียวละครับฉะนั้นการก่อการร้ายหรือการตัดสายเคเบิลแม่อดีตสู่ปัจจุบันครับการโจมตีสายเคเบิลใต้น้ำไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะครับในอดีตเนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับย้อนไปไกลมากเนี่ยมีการตัดสายโทรเลขใต้น้ำนะครับเพื่อตัดการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามมาแล้วแต่ในยุคดิจิทัลของเราฮะผลกระทบของมันรุนแรงกว่ามากเพราะอะไรเมื่อก่อนการสื่อสารเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะรัฐบาลเฉพาะการทหารแต่เมื่อมาเกิดในยุคดิจิทัลของเราผลกระทบมันรุนแรงกว่ามากครับที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์สายเคเบิลขาดหลายครั้งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะอ้างถึงอุบัติเหตุก่อนว่าสมอเรืออวนลากนะครับหรือแม้แต่ฉลามมากัดอืมอันนี้ควบคุมได้ยากจริงๆแต่ในปัจจุบันนะครับความกังวลสำหรับการจงใจตัดสายเคเบิลเพื่อจะก่อการร้ายหรือสร้างความได้เปรียบทางด้านการทหารเริ่มมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างเป็นกรณีล่าสุดนี้เลยดีกว่าวิกฤตทะเลแดง Red Sea ทะเลที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์คัมภีร์ไบเบิลยุคแรกนี่แหละครับล่าสุดนะครับเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้ Microsoft ได้ออกมารายงานนะครับว่าสายเคเบิลใต้น้ำหลายเส้นของเขาในทะเลแดง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อข้อมูลสำคัญอย่างยิ่งระหว่าง เอเชียตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปเนี่ยถูกตัดขาดพร้อมกันโดยหาสาเหตุไม่ได้ รายงานระบุว่ามีสายเคเบิลอย่างน้อย สี่ เส้นจากทั้งหมด ยี่สิบ เส้นในบริเวณนั้นของบริษัท Microsoft ได้รับความเสียหาย ส่งผลกระทบต่อปริมาณการรับส่งข้อมูลมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเส้นทางการขนส่งข้อมูลนี้ครับ โอ้โห อันนี้แน่นอนนะครับ กระทบผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในหลายประเทศเลยล่ะ ประสบปัญหาความเร็วลดลงนะครับ บริษัทโทรคมนาคมฮะต้องรีบหาเส้นทางสำรองในการส่งข้อมูลกัน เช่นการส่งข้อมูลไปอ้อมผ่านสหรัฐอเมริกานะครับ หรือการใช้เส้นทางภาคพื้นดินผ่านจีน ซึ่งล้วนแล้วแต่เพิ่มเวลาในการปฏิบัติงาน แล้วก็เพิ่มต้นทุนให้กับการขนส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วใครคือผู้ลงมือเรื่องนี้ แม้ยังไม่มีข้อสรุปที่ฟันธงชัดเจน แต่ข้อสงสัยทั้งหมดพุ่งเป้าไปที่กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน ก่อนหน้านี้นะครับ กลุ่มนี้ได้ทำการโจมตีเรือสินค้าในบริเวณทะเลแดงนะครับ ซึ่งทำเป็นประจำอยู่แล้ว และรัฐบาลเยเมนก็เคยออกมาเตือนว่ากลุ่มฮูตีอาจจะตั้งเป้าโจมตีสายเคเบิล โอ้โห เลยไม่รู้ว่าใครเลยฮูตี แต่ว่าทั้งนี้ครับ กลุ่มฮูตีออกมาปฏิเสธนะครับ บอกไม่ใช่ฉัน ไปโทษคนอื่นเลย เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นนะครับ ถึงความเปราะบางของโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตของโลกอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ เอ๊ะ เรื่องดูเหมือนจะแข็งแกร่งแล้ว เพราะว่าสร้างโครงข่ายกันมาหลายปี แต่จู่ๆใครสักคนหนึ่งไปตัดยังจับมือใครดมไม่ได้เลย แถมการซ่อมแซมก็ทำได้ยากลำบากนะครับ ต้องใช้เรือแล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางดำน้ำลงไป และบางจุดเนี่ยอาจใช้เวลาซ่อมนานหลายสัปดาห์ยิ่งยาวถึงหลายเดือนทีเดียว แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนของสมการนี้บ้างล่ะครับ หลายคนอาจคิดก็ได้นะครับว่าเรื่องสายเคเบิลใต้น้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศมหาอำนาจเขา จริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในเส้นทางยุทธศาสตร์โดยตรงครับ อืม ลองพลิกแผนที่โลกนะครับในฝั่งตะวันออกมาดูสิครับ เราอยู่ตรงกลางของภูมิภาคจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ต้องเน้นไปที่เรื่องพลังงานเรื่องทรัพยากร คุณจะเห็นภาพชัดขึ้น อ่าวไทยเป็นแหล่งพลังงานที่เราพึ่งพามากที่สุด และเราก็มีแท่นขุดเจาะน้ำมัน รวมถึงก๊าซธรรมชาติกว่า สองร้อย แท่นแล้ว กระจายอยู่กลางทะเลนะครับ ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเนี่ยคิดเป็นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตก๊าซในประเทศได้ และก๊าซเหล่านี้ก็ถูกส่งขึ้นฝั่งผ่านท่อก๊าซใต้น้ำที่ทอดยาวหลายร้อยกิโลเมตร คุณลองคิดดูนะครับ ถ้ามีการก่อวินาศกรรม หรือแม้แต่อุบัติเหตุที่ใครๆก็พูดกับท่อเหล่านี้ ความมั่นคงทางพลังงานของไทยก็จะสั่นสะเทือนทันที ราคาพลังงานที่เรากำลังซื้อกันอยู่ ก็อาจพุ่งสูงขึ้นอีกเป็นเท่าตัว และโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากอาจหยุดการผลิตไปเลย ส่วนในเรื่องความมั่นคงทางทะเล เส้นทางเดินเรือในทะเลจีนใต้ก็คือเส้นทางหลักที่เชื่อมเอเชียตะวันออกกับตะวันตกไว้ด้วยกัน หนึ่งในสามของการขนส่งสินค้าทางทะเลโลกต้องผ่านเส้นทางนี้ครับ และสำหรับไทยเราสินค้าส่งออกสำคัญ ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ สินค้าเกษตรอย่างข้าวก็ต้องพึ่งพาเส้นทางนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่พิพาทที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดครับ จีนอ้างสิทธิ์ครอบคลุมเกือบทั้งหมด ขณะที่สหรัฐอเมริกาและก็ชาติพันธมิตร ก็พยายามส่งเรือรบเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นมาจริงๆ การขนส่งสินค้าของไทยก็จะได้รับผลกระทบทันที ต้นทุนขนส่งอาจจะพุ่งขึ้นอีกหลายเท่า และเวลาในการขนส่งก็ยืดเยื้อออกไป โครงสร้างพื้นฐานนะครับด้านดิจิทัลเป็นหัวใจของเรื่องในวันนี้ครับ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อน แต่เราอยากชวนให้คุณนึกถึงครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยเรามี Cable Landing Station เหมือนกัน และก็มีอยู่หลายที่ด้วย ที่แรกนะครับที่อยากจะพูดถึงเกิดขึ้นที่ระยองครับ ออกเสียงว่า Moli Cable Landing Station อีกที่หนึ่งครับ ไม่บอกก็รู้เพราะชื่อสงขลา Cable Landing Station ส่วนอีกหนึ่งที่ครับเพชรบุรี Cable Landing Station และยังมีศรีราชา Cable Landing Station ซึ่งแต่ละแห่งครับก็เป็นประตูดิจิทัลที่เชื่อมเราเข้ากับสายเคเบิลใต้น้ำระดับโลกได้ ข้อมูลจากการทำธุรกรรมออนไลน์ การโอนเงินข้ามประเทศ การดู Netflix หรือแม้แต่การประชุม Zoom ทุกอย่างมันผ่านสถานีเหล่านี้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าไทยเราลงทุนป้องกัน แล้วก็พัฒนาโครงสร้างเหล่านี้ เราอาจกลายเป็น digital hub ของอาเซียนตามที่เราฝัน เพราะไทยเรามีทำเลที่เหมาะสมอยู่แล้ว ไม่เชื่อลองพลิกแผนที่มาดูอีกทีสิครับ Thailand has land ประโยคนี้คุณอเดบาโย ผู้ตัดสินใจกองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง เจ พี BlackRock ก็เคยพูดกับเรามาแล้วว่าเรามีที่ดินอยู่มากจริงๆ
Okay. Thailand has land.
และผมก็เสริมทับว่า we has เอ ไอ also ที เอช เอ ไอ ใช่ไหมล่ะครับ จุดกึ่งกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราเป็นจุดเชื่อมต่อไปได้ทั้งจีน อินเดีย แล้วก็ตะวันออกกลาง รวมถึงยุโรปด้วยถ้าจะผ่านเขา และถ้าเราทำได้จริงๆ ก็ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคง แต่ยังเปิดโอกาสมหาศาลในการดึงดูดการลงทุน Data Center Cloud Computing แล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดล่ะครับ สมรภูมิใต้ทะเลจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยแหละครับ มันเป็นทั้งท่อส่งก๊าซให้เราใช้หุงข้าว มันเป็นทั้งเรือสินค้าที่บรรทุกของดิจิทัลไปขายทั่วโลก มันเป็นสายเคเบิลที่ทำให้เราเชื่อมต่อกับโลกดิจิทัลทั้งหมด ทั้งหมดอยู่บนเส้นทางยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยเราหนีไม่พ้นและเราอยู่ตรงกลาง สุดท้ายแล้วแม้สงครามสายเคเบิลอาจจะไม่ได้เห็นเลือดสาดเหมือนสงครามโดยทั่วไป แต่มันคือเกมอำนาจที่เงียบและซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึก ผ่านการผลิตสายเคเบิล การควบคุมสถานี และการโจมตีโครงสร้างเหล่านี้ เป็นสมรภูมิที่ตัดสินอนาคตของโลกดิจิทัลต่อไป เหตุการณ์วิกฤตทะเลแดงคือสัญญาณเตือนครับว่าโลกออนไลน์ที่เราพึ่งพาอยู่ทุกวันนี้ เปราะบางกว่าที่เราคิดจริงๆ สำหรับไทยเราต้องปกป้องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเหล่านี้ให้แข็งแรงนะครับ ในขณะเดียวกันต้องใช้โอกาสนี้วางยุทธศาสตร์เพื่อให้ไทยก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางข้อมูลของภูมิภาค เพราะการมองเห็นสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำได้ คือก้าวแรกสู่การเข้าใจโลกอย่างแท้จริง